สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ถึงเวลาชี้ชะตาช่องถ่ายทอดสดบุรีรัมย์ตัวแทนประเทศไทยปะทะอัลอาลีถึงคราวชี้ชะตา ถ่ายทอดสดทาง บี จี Sport การแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิทฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า รอบ แปด ทีมสุดท้ายบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสโมสรตัวแทนจากประเทศไทยพบอัลอาลีทีมแกร่งเจ้าภาพซาอุดิอาระเบียการแข่งขันจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้ตามเวลาประเทศไทย ห้าทุ่มครึ่งนะฮะ คิกออฟ ซึ่งจะเป็นการถ่ายทอดสดทาง บี จี Sport การแข่งขันนั้นนี้จะจัดขึ้นที่สนาม Kings Abdullah Sport City ณ เมืองเจดาดประเทศซาอุดิอาระเบียซึ่งเป็นสนามรังเหย้าของทีมอัลอาลีที่เตรียมใช้จัดการแข่งขันฟุตบอลโลกและยังเป็นสนามที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในอันดับที่สองของประเทศซาอุดิอาระเบียด้วยนะฮะ โดยรูปแบบการแข่งขันตั้งแต่รอบนี้ไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศจะเป็นการแข่งขันแบบนัดเดียวจบไม่มีเย้าเยือนและจะใช้สนามแข่งขันที่เมืองเจดาดประเทศซาอุดิอาระเบียหากบุรีรัมย์คว้าชัยชนะได้จะทำให้บุรีรัมย์จารึกประวัติศาสตร์เป็นทีมไทยทีมแรกและจากเอเชียทะลุผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ เอ เอฟ ซี Elite ในทันทีนะฮะ ก็ต้องบอกว่าศึกนี้ยิ่งใหญ่นักนะครับ ก็ลุ้นให้บุรีรัมย์ทำผลงานช็อกโลกให้ได้ ด่วนช็อกจับตาออสมาลอส อาจไม่ได้ไปต่อกับบุรีรัมย์แม้ว่าจะได้แชมป์ การปราชัยในเกมลีกสองนัดติดต่อกันให้กับบีจีปทุมหนึ่งประตูสองนัดเหย้าและราชบุรี เอฟ ซี สองสาม นัดไปเยือนทำให้การรับแชมป์สมัยที่สิบของบุรีรัมย์ต้องเลื่อนออกมาจนถึงเกมสุดท้าย ในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ที่จะเปิดบ้านพบกับหนองบัวพิช เอฟ ซี อย่างไรก็ตามมีรายงานมาว่าต่อให้ทัพปราสาทสายฟ้าได้แชมป์ลีกสูงสุดหรือแชมป์ฟุตบอลถ้วยใดถ้วยหนึ่งออสมาลอสกุนซือเลือดซัมบ้าในวัย สี่สิบเก้า ปีน่าจะไม่ได้ไปต่อกับบุรีรัมย์ในฤดูกาลหน้าจากการโรเตชั่นผู้เล่นที่ผลงานออกมาได้ไม่ดีมาก โดยเจ้าตัวเคยพาเพอร์เซโพลิส เอฟ ซี ยอดทีมแห่งประเทศอิหร่านเป็นแชมป์เปอร์เซียกลัฟโปลีกซีซั่นก่อนจากนั้นก็มาคุมปราสาทสายฟ้าผ่านการคว้ารางวัลโค้ชยอดเยี่ยมไทยลีกประจำเดือนสิงหาคมด้วยผลงาน ห้า นัดแรกพาทีมชนะรวดแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดต่อให้โชคไม่ดีแพ้หนองบัวพิช เอฟ ซี แต่ถ้าทูแบงคอกยูไนเต็ดเกิดไปเสมอกับ พี จี ประจวบยูไนเต็ดในเกมสุดท้ายแต้มจะเท่ากันอยู่ที่ หกสิบเจ็ด คะแนนทว่า head to head ของพลพรรคปราสาทสายฟ้าดีกว่าทัพแข้งเทพนั่นจะทำให้เข้าป้ายชิงแชมป์ไทยลีกซีซั่น สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า ได้สำเร็จนะฮะ โอ้โห พาทีมเข้ารอบอ่า เอ ซี แอล อีลีกได้นะครับรอบรองนะฮะยังจะปลดอีกเลยครับเนี่ยกูละเงิด เคลียร์แล้วจ้าโตโน่จ่ายเงินเดือนแข้งเกษตรศาสตร์เดือนเมษายนแล้วนะครับ ความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับของเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี จากก่อนหน้านี้ได้มีการเสนอข่าวว่าทีมยังไม่ได้จ่ายเงินเดือนนักเตะในเดือนเมษายน รวมถึงเรื่องของการทำ club licensing ในฤดูกาลหน้าหลังจากที่โตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์รักษาการประธานสโมสรกล่าวลาฟันบอลนักเตะและสตาฟโค้ชหลังจบแมตช์เปิดรังเจ้าโปลิศเทโร เอฟ ซี หนึ่งหนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมานั้นล่าสุดมีการยืนยันทางผู้บริหารสโมสรเกษตรศาสตร์เปิดเผยว่าโตโน่ได้จ่ายเงินเดือนนักเตะและทีมงานสตาฟโค้ชในเดือนเมษายนครบหมดแล้วส่วนเรื่อง club licensing ก็ดำเนินการไปแล้วก่อนที่จะส่งต่อไปยังทีมผู้บริหารชุดเก่าสำหรับเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี นะครับปัจจุบันรั้งอันดับที่เจ็ดของตารางคะแนนฟุตบอลเมืองไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ตามหลังลำปาง เอฟ ซี ทีมอันดับที่หกพื้นที่เพลย์ออฟสองคะแนนนะครับโดยเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลจบไปเยือนนครศรียูไนเต็ดวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้ตามเวลาประเทศไทย สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาที่สนามอบจนครศรีธรรมราช ศาสตร์การโกศลนะครับ ก็ผลงานกำลังจะดีนะครับโตโน่ดันมาทำให้เป็นข่าวเช้าซะก่อนนะครับไม่งั้นกำลังใจทีมมันจะมาเยอะกว่านี้นะฮะก็พลาดเองนะฮะ ด่วนเช้าอีกแล้ววงการฟุตบอลไทยสะเทือนสงขลา เอฟ ซี โชว์หลักฐานเด็ดแฉมีคนเสนอช่วยเลื่อนชั้นเพื่อแลกกับเงินผู้จัดการสงขลา เอฟ ซี แฉกลางรายการเคลียร์ริมเส้นเปิดหลักฐานรับสินบนช่วยทีมเลื่อนชั้นหลังประเด็นร้อนศึกไทยลีกสามพงศรันนะครับอินทุเศษผู้จัดการทีมสงขลา เอฟ ซี นะฮะทีมดังจากไทยลีกสามเอามาเปิดเผยหลักฐานการเรียกรับสินบนกลางรายการเคลียร์ริมเส้นโดยชายปริศนาอ้างว่าสามารถช่วยให้ทีมเลื่อนชั้นได้หากมีการตอบแทนเป็นเงินเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับขณะที่สงขลา เอฟ ซี ลงแข่งขันในรอบแชมเปี้ยนลีกซึ่งเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อในการลุ้นเลื่อนชั้นโดยทางพงศรันยืนยันว่าได้รวบรวมหลักฐานทั้งหมดและส่งต่อให้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเรียบร้อยแล้วเพื่อให้พิจารณาและดำเนินการตามกระบวนการ นอกจากการแชร์เหตุการณ์ดังกล่าวแล้วนะครับทางสงขลา เอฟ ซี ยังได้เสนอแนวทางในการป้องกันปัญหานี้ในอนาคตโดยเสนอให้มีการใช้ผู้ตัดสินระดับไทยลีกหนึ่งหรือไทยลีกสองมาทำหน้าที่ในเกมระดับไทยลีกสามแทนที่การใช้ผู้ตัดสินในระดับเดียวกันเพื่อความโปร่งใสและยุติธรรมในการแข่งขัน เหตุการณ์นี้ยังเชื่อมโยงกับการที่สโมสรได้มีการโพสต์รณรงค์ต่อต้านการล้มบอลในช่วงที่ผ่านมาเพื่อส่งสัญญาณชัดเจนว่าสโมสรไม่ยอมรับการทุจริตทุกรูปแบบและยืนยันในการทำทีมอย่างโปร่งใส สมาคมฟุตบอลไทยนะครับได้ส่งเจ้าหน้าที่ฟุตบอลหญิงร่วมอบรมแลกเปลี่ยนความรู้ที่ไอร์แลนด์เหนือนะฮะสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าร่วมเวิร์กช็อป Rise เอฟ เอ X เอฟ เอ Thailand Women Football Colleagues Excellence ภายใต้โครงการ ยูฟ่า Together เมื่อวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ประเทศไอร์แลนด์เหนือซึ่งทั้งสองสมาคมได้นำเสนอและแลกเปลี่ยนการจัดทำแผนพัฒนาฟุตบอลหญิงและการพัฒนาฟุตบอลหญิงในด้านต่างๆนะครับโดยสำหรับเจ้าหน้าที่สมาคมที่เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวนำมาโดยฟูโตชิ อิเคดะหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่ ยูอิโกะคอนโนะผู้ช่วยผู้สอนฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่ดรหนึ่งฤทัยสะทองเวียนหัวหน้าผู้สอนฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสี่พิสุธานันทวเวชคณะกรรมการฟุตบอลหญิงวราพรซอนยีน็อตหัวหน้าพัฒนาฟุตบอลหญิงและกันทพลเลือดล้ำสุกุลการผู้ช่วยผู้อำนวยการเทคนิคภายในโครงการดังกล่าวได้รับเกียรติจากคอนราดเคิร์ตวูดนายกสมาคมฟุตบอลไอร์แลนด์เหนือให้การต้อนรับและให้ข้อมูลเกี่ยวกับการพัฒนาฟุตบอลหญิงของไอร์แลนด์เหนือรวมทั้งทางด้านเอจลพัฒน์ผู้อำนวยการฟุตบอลหญิงพร้อมด้วยทีมงานฟุตบอลหญิงของสมาคมฟุตบอลไอร์แลนด์เหนือได้นำเสนอข้อมูลและความรู้ตามหัวข้อหลักดังนี้ หนึ่ง การจัดแผนพัฒนาฟุตบอลหญิง Women Football Strategy สอง โครงการพัฒนาเยาวชนเพื่อความเป็นเลิศ สาม พัฒนาผู้ฝึกสอน สี่ สโมสรและการแข่งขัน ห้า การเตรียมความพร้อมของทีมเยาวชนก่อนทัวร์นาเมนต์ก็ถือว่าไปอบรมนะครับเพื่อทีมชาติไทยของเรานี่คือสรุปข่าว ฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะฮะ